สบายดีเด้อจ้าสบายดีปาลงหมดทุกคนเด้อ เฮ็ดหยังน้อทางนี้นอนหลับๆหล่อๆ
สบายดีพี่น้อง
<laughs> มือดำๆแหล่ๆ เฮ็ดหยัง
เอาเชือกมามัดหัวพี่น้องเอ้ยบ่ให้มาออกไปอย่ารถเหยียบตายพี่น้องเอ้ย
อืม
อืมก็เลยสิบ่ได้เขาอีก
มันสิบ่ได้เข้าอีกเนาะ
เลี้ยน เขามาผัดรถสิบ่ได้เขาจักโต
อืม
ย้อนมิแต่ว่ารถตามตาย
แล้วเอาเสือกมัดไว้ เอาอันไม้ตัวมันค้ำออก
อย่ามันไปนะแม่มัน
จนมันสิไต่อันไม้ขึ้น เด้เห็นบ่จอบอยากออกเห็นบ่
อืม
เห็นบ่ จอบอยากออกจอบอยากออกไปเล่นข้างนอก นี่ นางน้ำตาลนางขี้ดื้อเฮ้ย ว่าแล้วก็ลาบลิ้นลาบคาง เฮ้ย ดับหน่อยให้แล้ว ดำเอ้ย ดำขมิ้นดำขมิ้น ไปทางใดแหละ พูนพูนไปหาลิ้นทางพูนละ
เจ้าก็กล้าตักแตนเลยลูกคืนนะ
มีบ่
มีแหละ
ตั๊กแตนน้อย
ในสวนเฮานี่ค่ะ อยู่ทางหลังค่ะ
อืม
ตั๊กแตนน้อยนะเอามาขัวกินนะ ยังสิบ่มี คุณว่าโคมแม่นะมาก้าน
บ่
อืมตั๊กแตนมันดองอยู่ แต่พอตั๊กแตนบ่มีสิบอกกูนี่
ต้นมะเขือมะพริก อืม
ในขัวอยู่ดอกแมลงค่ะ
เออ ได้หลายอยู่เดะเนาะ
เออ เดี๋ยวเผาเสียเลยเนี่ย ตั๊กแตนมาจับมัน
คุบเอาเลยเนาะ
อืมตั๊กแตนในสวนเราเองนี่
ไว้ผักม่วงยังว่าคือน้อยแท้ จำกินคาต้นเลยเนาะสิค่ะ
ดอกไม้เจ็ดสีบ่นี่
ใช่ นั่นบ่หน่อไม้เจ็ดสี เจ้าว่าสิเอาบักพริกมา มาปลูกแถวนี้บ่แม่นดินมันว่างเอามาปลูกแถวนี้ก็ได้
เออ เมื่อเอาอันมักพริกอืมเอามาพี่พี่น้องเอ้ย
อืม หาลกหญ้าลกคา
ไม่ให้อัน อันลูกคิงอัน
หด
พดต้นยำมื้อเช้าเป็นเวียกน้องลูกคิง
อืม หดตอนเช้าตอนแลง
ไม่ให้ลูกคิงอยู่ละล่า
หดตอนเช้าตอนแลงจะได้ชุ่มๆเจ้าเขาเอิ้นต้นอิหยัง
นี่เอาออกรถนี่ฮะนี่ถูก ต้นดอกไม้เจ็ดสี่ วันนี้เจ็ดแสน
อืม
มันก็ไปเอาเบี้ยบักนาวพร้อม
ให้มะนาวพร้อม
เบี้ยบักนาวขึ้นหาต้น
เบี้ยอันผักอีตู่พร้อมบ่
อืม
ผักอีตู่
อืม
ไปอินทางใดล่ะบุ ลกหญ้า
จักโมงเลยเดี๋ยวนี้ลูก
บ่ายสามแล้ว
บ่ายสามโมงเลยตีไว้อีนี้ได้พี่น้องเอ้ย
อืม
ตั๊กแตนต้นน้อยๆอัน เป็นขวดตั๊กแตนน้อยๆจับเอาในในสวนเขาเองนี่แหละ
โอ้ย สิได้หรือบ่พู้น ดองดงแดง
กินน้ำตั๊กแตนลูก ก้านนั่นแหละแมลง
เขายันบ่ได้ดอก เพราะจับยาก ต้นมันน้อย รกหญ้า
ย่านก็เป็นพวกหัวเนาะ
อืม แมงผักโขมมันนี่มันไปกินเบิดทุกต้น
เอาเบี่ยงเครื่องปลูกเพิ่ม
ต้นหมากบวบก็เอามาปลูกก็ได้มั้งแม่
อืม
เนาะ
นี่บอกนี่แล้ว
มาปลูกใส่กับมันแถวต้นหมากมัน มังกรน่ะ ให้มันขึ้นลามขึ้นคงสิคัก รกหญ้ารกทา ถ้าว่าเราเราสิไป ถางอันกอหน่อไผ่ทางนั้น
หือ
สิเอามีดไปถาง
ทางทางเลย
กอหน่อไผ่ไว้มันรก เหลือสองกอนะสามกอ มันบ่ได้นอนขี้แกบแม่เฒ่า เตียงสิมาเอา
มีได้เข้ามาเอา
จักเลยเราบ่มีมือว่างเลยล่ะ
เดี๋ยวบอกเบียดขึ้นมาเอาเบียดมันเขาทาย นี่เขามา
เจ้าบ่ได้บอกเลาบ่ซะมื้อวาน
นี่จะบอกมัน
น่ะ
มึงโทรบอกมันก็ได้
ถ่ายน้องปลาก็บ่เห็นปลาดอกปลามันน้ำสีสีเขียวสีขุ่น อืม แม่คิงก็เลยมาถางกอหน่อไม้ คิงว่าคิงสิถางแม่มาถางซ้ำ
เป็นหมากแล้วเนาะบักคือหูนะเนาะแม่
หือ
บักหูเป็นหมากเลย
อ้าวมันเป็นหมากเลย หมากแล้วฝนตกใส่ทุกมื้อทุกมื้อ วานก็ตกมื้อนี้ก็ตก นี่ เราได้ผ้ายาวๆน่ะมาตัด
เด้อผ่านยาวของเขาเจ้าเสียแหละคือว่าหากระชื่อมันไปอยู่ใช่เบิด บอกผ่านใหญ่อัน
จักนำละ
บ่แม่ว่า มักบ่นนะ
อันนี้มัน บ่ค่อยยากปานใดดอกมีแต่ซื้อใหม่
ออกกำลังกายเลยพี่น้องเอ
อืม้
ยมาเฮือนแม่ก็ ทำความสะอาดก่อน เสียเวลาอะไรพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าก้อนนี้มันทันได้เป็นเนาะ
เป็น นี่บ่เป็นก้อนนี่เป็นก้อนหมู
แต่เราบ่เห็นมันพ่นออกมาซะอยู่
แล้วมันบัง
ซะอยู่ในพู้นแหล้วเนาะ
ใบมันบังอยู่แนงมันออกอยู่
อืม โอ้บางคนเขาจะเอาอิหยังก็มาตัดว่ะ
เนี่ยตัด
กรรไกรหาคำคมนะ
อืมไก่ใหญ่นะตัด
เขาจะตัดเขาจะถางออกแปลนหมดแล้วแถวนี้ พานออกบ่ให้มันรก วางเด้อตกน้ำ
โลด
เฮ้ เช้าเฮาก็เกลือไปแล้วปลา
มันสอนตัว
อืม สำหรับคลิปนี้คิงก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าพอกันคลิปใหม่
บ๊ายบายพี่น้อง
บ๊ายบาย